หลังจากที่ทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อก็กำหนดตัวแปรก่อนเขาบอกว่าทุกตัวเป็นจริงหมดเลยใช่ไหมเอ้ยมีจริงๆแล้วก็สุดท้ายเท็จใช่ไหมงั้นเราค่อยๆแกะก่อนกำหนดตัวแปรก่อน อันนี้เป็น P แต่เป็น Q ป่ะ และพี่จิวขอใช้งี้นะเดี๋ยวพี่ขอเขียนตรงนี้นะ P และ Q แต่เขาบอกมีคำตอบเป็นจริงป่ะงั้นเราค่อยๆแกะเลยได้ไหมเบาะแส
อืม จริงกับจริง
ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจริงเพราะฉะนั้นหน้ากับหลังก็ต้องเป็นแป๊บนึงนะพี่ขอเขียนตรงนี้ได้ป่ะ ตรงนี้เป็นจริงแสดงว่าหน้ากับหลังก็ต้องเป็นจริงๆทั้งคู่ป่ะใช่
ใช่
แสดงว่าพี่ได้ทันทีละ P ของพี่เป็นจริง Q ของพี่เป็นจริงครับถ้าใครพูดนี้เราจะแทนค่าอย่างนี้ได้เลยนะครับต่อไปไปดูต่อ โต้งอ่านหนังสือแสดงว่าอะไรนะก็คือตัวเมื่อกี้ว่า P แล้ว G ก็คือ R ป่ะอ่ะพี่กำหนดตัวแปรใหม่มีค่าความจริงเป็นจริงงั้นพี่เขียนก่อน P แล้ว R ใช่ไหมคำตอบเป็นจริงแต่เรารู้ข้างหน้าละเราไฟบังคับจากก้อนเมื่อกี้ข้างบน P ได้จริงแปลว่า R ของพี่ก็ต้องเป็นอะไรถึงจะได้จริงคำตอบ
เป็นจริง
R ก็ต้องเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้า R ด้านหลังเป็นเท็จจะได้คำตอบไม่ตรงกับตามที่โจทย์เขาบอกมานะครับที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นพี่ได้ละต่อไปจี๊ดร้องเพลงจี๊ดร้องเพลงนี่ไม่มีตัวละครนี้เนาะก็คือ S ป่ะ หรือโต้เล่นเกม
อืม
เป็นอะไรเอ่ย P Q R S T อ่ะพี่ใช้เป็น T แล้วกันเป็นจริงอันนี้พี่ติดไว้ก่อนเพราะยังตอบอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเชื่อมด้วยหรือนะครับงั้นพี่ขอไปเขียนทดไว้ก่อนเนาะ S หรือ V ได้เป็นเลยนะได้จริงปะ
อืม
อ่ะพี่พักไว้ก่อนต่อไปและแต๋วดูทีวีแต๋วก็คือ Q ปะ Q ก็ตอบเมื่อโต้งเล่นเกมก็คืออะไร T ปะ
จริง
อ่ะ
อืม
แต่เรารู้ว่าคำตอบเป็นจริง Q เรารู้แล้วเมื่อกี้ Q ของเราเป็นอะไรนะเป็นจริง
จริง
งั้นแสดงว่าพี่จิวไฟบังคับเลยว่า T ของพี่ก็ต้องเป็น
ที่ต้องเป็นเท็จ
จริงด้วยเช่นเดียวกันดิ เอ้ยแป๊บนึงขอโทษ
เขาบอกว่า
พี่ดูผิดอ่านโจทย์ผิด แป๊บนึง เขาบอกว่าอันนี้ต้องเป็นเท็จเนาะโอเคเพราะว่าโจทย์เป็นเท็จโอเคสิ่งที่พี่ได้ออกมาไอ้ตัวนั้นบนนั้นบรรทัดสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็ได้ตรงที่เป็นเท็จถูกต้องหน้าตาต้องแตกต่างกัน และได้ตรงนี้เบาะแสเอามาแทนต่อแปลว่า พี่ได้ T ของพี่จิวเป็นเท็จแปลว่า S ก็ต้องเป็นจริงปะ
เป็นจริง
โอเคครับเรียบร้อยต่อมาแทนค่ากันต่อครับ คราวนี้เริ่มเขาบอกว่าโต้งอ่านหนังสือโต้งอ่านหนังสือคือ P ป่ะ P ของพี่มีค่าความจริงเป็นเท็จผิด ถูกไหมต่อไปโต้งเล่นเกมโต้งเล่นเกมนี่คืออะไรเนี่ยตัว T ป่ะ T ของเรามีค่าความจริงก็ผิด
เป็นเท็จ
เพราะเราได้เท็จครับแต๋วคือ Q Q ดู T เป็นจริงเอ้ยเป็นเท็จผิดเพราะที่เราได้มา Q คือจริงถูกไหม
ถูก
หมดนะต่อมาไปดูต่อบนขวานะครับเมื่อกี้จี๊ดนอนหลับ จี๊ดคือใครจี๊ดคือ R
ที่นอนหลับเป็น จริง
จี๊ดคือ R R เป็นจริงไหมโอเคงั้นอันนี้ตอบเท็จก็เลยผิดอีก โอเคนะครับต่อไป จี๊ดร้องเพลงคือ S ป่ะมีค่าความจริงเป็นจริงถูกต้องครับตอบข้อนี้เลย ไม่ได้ยากสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการอ้างเหตุผลแต่ว่าแทนธรรมดาแต่ในตอนสรุปพี่ไม่ได้เขียนไว้ให้ในการเหตุผลเพราะว่าเราแทนค่าธรรมดาได้เลยนะครับ